เร็วโอ้โหยัง
มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
โอ้โห
ไอ้ซองขาวยายมา
บอก
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
ยายสมรตื่นเต้นมาก
ไล่ออกก็ได้
นึกนึกว่าลุงจะโดนเออนึกว่าลุงจะให้กลับบ้านสุรินทร์แล้ว
ว่าซองขาวนี่จะไล่ออกอยู่แล้วตกใจหมดเลยนะคะ
เออนึกว่าจะโดนนึกว่าจะโดนไล่ออกแล้ว
แล้วพอเปิดซอง
ยายก็ ก็เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะ
โอ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้ย่าย่าหันมาย่าหันมา
้ย่าทำหน้าหูหน่อยย่าทำหน้าหูหน่อย
ย่าหันมาย่าย่าหันมาโอ้
อดเลยตาโต
อ้าว อะไรนี่อธิบายให้ฟังหน่อย
โอ้
อ่า
คุณแม่อำนวย
คุณแม่อำนวยฝากพี่หมวยมาให้
โอ
ตื่นเต้นก็พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
้
ฝากมา
ให้ให้ป้าสมร
ใช่ค่ะ
อ่าจากอเมริกา
จากอเมริกานะคะเพราะว่า ตั้งแต่ อยู่สายลุงพลน่ะรู้สึกว่าจะได้ครั้งที่สามถ้านับถ้านับจากแม่นกกับคุณกะหลงน่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วก็ตอนผูกแขนใบสีกับคุณแม่อะไรนะ
จำไม่ได้แล้วอืม
ก็ เอ่อคุณแม่อะไรที่ เอฟ ซี มามันหน้างานอ่ะนั่นหน้างาน
อ่าที่อายุเจ็ดสิบสามแล้วยังสวยน่ะเออ
เออเราเจ็ดสิบแก
อ๋อ
วันนั้นผูก
ใจจน
นะเจอ
แขน
ทาลิป
มี่ไม่ใช่
อืม
ติดฟันทาลิปเหมือนเป็น
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
วันนั้นผูกแขนให้เท่าไหร่คุณ
นางยักษ์เลยตอนนี้
ผูกแขนแม่เขาให้สาม
แม่
โอ้
โอ
พันอันนั้นก็แม่ให้สาม
้
ดู
วันที่รถประสบ
พัน
ดูลิปแหว่งไปถึงนี้เลย
อุบัติเหตุ อืม
โอ้โหดีใจจนลิปแหว่งเลยพี่น้องเอ้ยดู
จ้างมันเถอะ อ่า
สร้างมันจะได้ชองแล้ว
ได้เงินแล้ว
ย่า
อ่าอันนี้
ได้เงินแล้ว
ตั้งแต่
อันนี้ก็จะเลี้ยง
ย่า
YouTube นะสองพัน
ย่า
อ่าอันนั้น
เก้า
เลี้ยง YouTube สองพันเก้าเติมน้ำมันร้อยหนึ่ง
เอาเหรอ
อีกร้อยหนึ่งไว้เติมน้ำมัน
ย่า
เหรอ
ยา
แม่ดาบอกว่าขอนมสดเพราะว่าแม่ดายังไม่โต
ตั้งแต่
ยังจ่อย
<laughs>
โอ้
อยู่
ยายก็
อันนี้จะเลี้ยงบอกหรือว่ายังไง
แล้วก็มี
อืม
แอดมิน
เอฟซีผู้ใหญ่ใจดีฝากกระเป๋ามาให้สองใบด้วยเนาะ
อ
โอ้โ
ตอนนั้นืน่ะที่ว่า
ม
ห
เขียนชื่อมาให้ทุกคนน่ะ
โอ
โอ
ทุกคนได้ตอนนั้น
้
นั่นน่ะจะ
นะ
้
ทำ
อ๋อนานแล้ว
ตั้งแต่ยายอยู่มายายนับครั้งได้เลย
อ่ะทำปากใหม่ทำปากใหม่
ให้เราเหรอ
นะที่ว่า
อืม
ทำปากใหม่
โอ้
โอ้โห
โอ้ยย่าอดเล
โอ้ โห
ย อดได้หน้าป้ากับแม่ดามาให้หน่อยสิก้อง
โอ้ โอ้แล้วเราทำยังไงเอาเอาพูดต่อไป
ดีใจดีใจกับพี่สมร
ก็
เออเออ
ด้วยนะค
เอาพูดต่อ
ดี
ะ
ไป
ใจไงแบบว่าดีใจแบบน้ำตาจะไหลแล้วอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ห้ามพูดว่าไม่มีเงินอีกนะ
โอ้ยอย่าพูดเลยเดี๋ยวจะร้องไห้ตามนะเนี่ย
อ่า
โอ้มีแล้วค่ะเดี๋ยวจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เจ๊สมร สามพันเนี่ยใช้ได้
อ่า
กี่เดือน
ถ้าถ้าไม่นับถ้าไม่บอกว่าเอาไปเติมน้ำมันรถใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะ
แต่ว่าเติมน้ำมันรถ
อืมเพราะว่ามันเติมน้ำมันรถเฉยๆ
อีกสามอีกอีกที่เหลือนั่นยายสมรก็เสือ
เอ่อ
ไม่ไม่รู้แล้ว เอาสองพันไปซื้อจักรยาน
อะไรนะเสือ เออ
ฮะ
อ๋อ
อ้าวจักรยานไฟฟ้าก็มีแล้วไง
อืมเอาสองพันจักรยาน ฮะไม่จักรยานปั่นอยู่แถวๆนี้เนี่ยเนี่ยจะไม่ต้องขับน้ำมันออก้มาขับรถเติมน้ำมันออกมา
โอ เอาแล้วแล้วรถไฟฟ้าไปไหนอ่ะไม่เอามาใช้
อยู่อยู่มันร้อนแดดนะคะ
ปั่นได้เหรอคะจักรยานน่ะมันเหนื่อยนะ
เพราะว่ามันต้องมีของมันมีชุดอะไรด้วยนะ
ไม่ได้ทำไมเธอเห็นกระตะกร้าเขาไหมน่ะ
ชุดลำชุดลำถ้าเราใส่
ตะกร้า
สำหรับที่นี้ก็
จักรยานมาไฟฟ้ามันเอาไม่หมดเพราะว่าบางที
โอ้
ชุดลำเราใส่สีนี่สีนั่นมันไม่ได้เจาะจงใช่ไหมมันเลือกชุดไม่
อืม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  อ่า ดีใจ
เออพี่
ได้
กับยายสมรด้วยเด้อครับพี่น้อง
สมรพี่สมร บอก แม่ดามีความคิดแล้วว่า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบสิ่งดีๆให้กับ
จักรยานไฟฟ้าหนึ่ง ประหยัดเปลืองไฟเนาะ
ยายสมรนะน้ำตาไหลเลยนะพี่น้อง
จักรยานปั่นดีแล้ว หนึ่ง
ออกกำลังกาย
นะนึกว่าแต่ซองขาว
ประหยัดทั้งค่าน้ำค่าไฟ
นึกว่าแต่ลุงเชิญยายสมรกลับบ้านนะคะ
สอง ยังดีต่อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เมื่อกี้เห็นเสือบอกว่ามีซอง
สุขภาพออกกำลังกายด้วยปั่น
ขอบคุณผู้ใหญ่
ขาวถึงยาย
ไปปั่นมา
ทุก
สมรเราก็
ทุก
เนาะ
ตกใจเลย
คนเลยนะผู้ใหญ่ใจดี
เสือ
นะคะ
ที่เคยให้ยายมานะคะที่ผ่านๆมา
เอออ่ะ นี่นะคะ ก็ดีใจนะ
คุณกาหลงเป็นคนแรกเลยนะคะตั้งแต่ยายเป็นยูทูบเบอร์มานะคุณกาหลงเป็นคนแรก
ก็ ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะที่มอบสิ่งดีให้กับยู
คนที่สองก็คือแม่นกเลยนะ
อืม
ทูบเบอร์
เป็นผู้ให้นะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ให้ยายนะ
ค่ะ
ไปแล้วเด้อยืม
ตั้งแต่ อยู่มาน่ะ คนที่สามไม่มี
แล้วแล้วแล้วจักรยานไฟฟ้าล่ะ
ก็บอกว่าเป็นของแม่
กระเป๋าอ๋อแม่
แม่นก
นกไงก็ก็บอกว่าคนที่สองก็คือแม่นกคนแรกคุณกาหลง
นก
นี่ไงคนที่
อ๋อ
คนที่สามก็นี่คุณแม่นี่ไง
สาม
อ๋อคุณพี่หมวย
คุณแม่อำนวย
คุณแม่อำนวยค่ะ
คุณแม่อำนวยที่ที่ที่มาเมื่อวานนี้บอกไม่ใช่
แล้วก็คนที่สี่ก็คือ เอฟ ซี มาเจอหน้างานผูกแขน แค่นั้นเองนอกนั้น
โอ
แล้วก็คน้ที่ห้าก็คือฝากกระเป๋ามาให้แกชื่ออะไรยายจำไม่ได้
ก็พี่สมรก็ถือว่าโชคดีนะมี เอฟ ซี ใจดีใจบุญรักพี่สมรมาก
ตอนนั้นแกฝากกระเป๋ามาให้ยายสองใบแกเขียนชื่อมาให้ด้วยนะตอนนั้นนะคะยายก็จำไม่ได้นะคะว่าแกชื่ออะไรนะคะ
อืม
อ่าคลิปนี้ไลฟ์
ยายก็ทำ
เอฟ ซี
นี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
คลิปให้แล้วทำคลิปที่แกฝากกระเป๋ามาให้นะคะ
เอฟซี สายลุงป้านี้เป็น เอฟ
ใช่
ซี ที่ใจดีใจบุญ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะยายก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ทุกคนเลยนะคะสาธุสาธุค่ะ เนาะ สาธุมากๆนะคะก็ดีใจกับพี่สมรด้วยนะคะเนาะ เอฟ ซี ท่านก็
อืม
ใจดีมีเมตตากับทุกคนนะคะเนาะ
เราก็ แก่แล้วเนาะ เราก็ดีใจนะคะเอฟ
เพราะว่า เอฟ ซีสายลุงป้านั้นมีแต่
ซี นะคะ
เอฟซี สายบุญทั้งนั้นนะคะ
โอ้ย
สาธุสาธุนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอฟ ซี ที่ มีจิตใจดีมีจิตศรัทธา
ขอบ
นะคะในองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
ขอบคุณคุณหมวยด้วยนะคะ
นี่โอ้ยดอกไม้ก็สวยงามอีหลีค่ะเดี๋ยวพาไปชมดอกไม้นะคะ
เป็นสะพานบุญให้ยายนะคะ คุณหมวยนะคะเป็นสะพานบุญให้ยายสมรนะคะ ขอบคุณค่ะ